สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของทั้งหลายแหล่กันนะครับ นี่ อันนี้เป็นรถนะครับ รถดำ รถนี่ นี่ตักนะครับ นี่เป็นรถตักดิน อุ้ย แล้วต่อไปนี่เราจะมาแกะอันนี้โชว์นะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย